อ่ะสวัสดีครับอยู่กับเกม Metal Slug เช่นเคยนะฮะ กับ Pang Pang gaming อ่าวันนี้ก็จะมาลง PVP ต้นเดือนของเซิร์ฟจีนนะฮะโดยเน้นตัวละคร คิวชาร์กหรือแม่สาว Saya ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับแล้วก็ผมมาอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวละคร KYO คุราสงิ แห่ง King of Fighter แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็น Kukik เทพอินทรีตัวโปรดของผมนะฮะ อ่ะมาดูกัน ว่า PVP ต้นเดือนของเซิร์ฟจีนจะเป็นยังไงนะครับ มา อ่าเริ่มต้นไปผมก็ตบเขาไปแล้วครับหนึ่งตัวนะฮะ จะเออะไรไลล่า ไลล่าอ่ารอบนี้อินซีผมมากับปืนน้ำแข็งนะครับ ปืนที่ผมอยากได้มานานฮะเพิ่งได้ครับเซิร์ฟจีนครับ สุ่มเพิ่งสุ่มได้เลยครับ มาสุ่มได้เสร็จปุ๊บก็ลุยกันเลย เนี่ยไงไงไลล่า stun โดน snipe ยิง อ่ะผมแนะนำก่อนนะครับ skill อันที่หนึ่งของ แม่สาวฉลามนะครับก็คือถ้าเกิดเราปล่อยโดนศัตรู ศัตรูแหละจะติด stun แล้วก็โดนลดเกราะลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ skill ที่สอง skill ulti คือเรียกฉลามขึ้นมานะครับแล้วก็จะ buff ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับรถถังนะครับสังเกตนะครับ จะมี ลูกศรได้รับ buff การโจมตีเพิ่มขึ้น อ่าเห็นไหมครับก็ทำให้ last boss ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับถ้าเราบริหารจังหวะได้ดีๆอ่ามาดูเกมที่สองกันต่อนะครับ ไป แม่สาวฉลาม เราไปลุยกัน อ่าเริ่มต้นครับก็ยิงฉลามไปก่อนเห็นไหมครับ เคลียร์มอนก็เร็วครับ แต่พอถ้าเกิด ไม่โดนฉลามเล็กก็เคลียร์มอนตามปกติ อู้อู้กระสุนกระสุนเยอะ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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนโดนคิวมามาเจอพี่เคียวดูเป็นไงเป็นไงรับ <laughs> ตามระเบียบไม่เข็ดไม่จำ อ่ารอบนี้ผมเจอของแข็งนะฮะเจอบาซูก้า บาซูก้าเพชรปลุกพลังด้วย มีหลุมดำออกมาด้วยอู้ใช้เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์เหรอจ๊ะ ใช้ผิดตัวหรือเปล่า ไม่เหมาะกับแม่สาวฉลามนะเห็นไหมครับ พอเขาโดนไอ้ฉลามไปนะฮะเห็นไหมเขาจะติดสถานะชะงักเลยครับ ก็คือติด stun นะฮะแล้วก็นั่นไม่พอนะครับ จะทำให้เขาอะติดลดเกราะลงไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าช่วงนั้นนะที่เขาชะงักไปนะ จะโดน damage แรงขึ้น เมื่อเขาชะงักปุ๊บแล้วก็โอกาสที่จะยิงไซไนโดนเขาเนี่ยก็ง่ายขึ้นนะฮะ หลับหมูเพลิน หลับ นี้เจอเคียวอัดไปนี่นี่ ปกติผมก็ไม่ค่อยเล่น ไอตัวละครเคียวนะครับมันใช้ค่อนข้างยากนะฮะ แต่ก็มาลองหัดเล่นดูครับเอามาคิดว่าเอามา cast โชว์เพื่อนๆทุกท่านนะครับให้รับชมแล้วก็ตัดสินใจดูนะฮะว่าชอบไม่ชอบตัวละครนี้ยังไงนะฮะ อ่าบอสเกิดมาวางฉลามดักนั่งรถได้ buff ยิงอัดตุ่ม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 มาไม่ทันหรอก <laughs> ออกแล้วไม่ทันหรอก อ่า step ก็ง่ายครับ เราก็วางฉลามใส่บอสตรงกลางเลยครับแล้วก็นั่งรถครับรถเราก็จะยิงแรงขึ้นนะฮะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากนะฮะ อ่าคิดว่าเดือนตุลานี้คง แม่สาวฉลามคงเข้าแน่นอนนะฮะ อย่าพลาดกันนะครับก็เก็บเพชรไว้นะครับนะไปลุยกันต่อครับ ลุยกันยาวๆครับสำหรับวันนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนานครับ พอดีช่วงสิ้นเดือนครับงานยุ่งนิดนึงนะฮะ อ่าลุยกันต่อ ครับฟาร์มมอนครับฟาร์มมอนด้วยแม่สาวฉลามตุ่มตุ่มตุ่มโอ้ยว่าไงอินซี อินซีเจอฉลามกันหน่อย อุ้ยปืนไฟเหรอจ๊ะนี่แน่โอ้ยปล่อยไม่โดน <laughs> ปล่อยไม่โดนนี่เจอเจอเคียวอัดนี้ชกชก ถ้าเคียว ไอ้เคียวจาก King of Fighter นะครับถ้าชกโดนนะครับศัตรูก็จะติดชะงักนะฮะ โอกาสเราจะอัดลูกซองต่อก็สูงนะฮะ หมายเหตุถ้าโดนนะฮะ <laughs> ถ้าไม่โดนก็เป็นสภาพแบบเมื่อกี้นะเขาก็เดินเล่นอยู่นะฮะ นี่เจอน้ำแข็งน้ำแข็งแห่งเทพอินทรีหนาวไหมล่ะ อากาศเย็นไหมนี่นี่แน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 ่ เป็นไง ฮะ เขาไม่ตาย <laughs> ก็หนีไปไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋ นี่แน่ หยอกไปนิดนึงเก็บเลือดก่อนก็ได้อะ เก็บเลือดฟาร์มก่อนตุ่มตุ่มตุ่มเรียบร้อย ฟาร์มเวลละแล้วเก็บต่อเก็บเลือดต่อนี่แน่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 อะไรอะไรทำอะไรโอ้ยไวโอเลต ไม่โดนหรอก ตุ่ม ตึงวางฉลามดักขึ้นรถ เป็นไง stun เออโดน stun เรียบร้อยก็ได้ไปไม่เป็นไร อัดต่อยังไงเดี๋ยวเขาก็หลับนั่นเห็นไหมตกรถมาก็หลับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill ของ ulti ของฉลามนะครับเมื่อฉลามตัวใหญ่นะครับ หมดหมดเวลาที่จะอยู่หน้าจอนะครับมันจะพุ่งเข้าหาศัตรูเลยนะครับซึ่งสร้าง damage ความเสียหายค่อนข้างรุนแรงนะครับ พูดง่ายเมื่อฉลามปล่อยไอ้ฉลามตัวใหญ่ พ่นไฟเสร็จนะครับก็จะโจมตีศัตรูพุ่งเข้าหานะ ถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว ไปลุยกันต่อ นี่อัดอัดเออ อีเขาไม่ตาย นี่หลับ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากครับเซิร์ฟจีนครับ เขาไม่ใช้ skill พุ่งกันแล้วเขาไปใช้ skill อมตะ ซึ่งค่อนข้าง ถ้าเราสังเกตไม่ดีนะครับไปยิงเขาช่วงที่เขาขึ้นอมตะนะครับเป็น ตัวแบบสีม่วงๆนะครับเคลือบอยู่นะครับ เราก็จะยิงเขาไม่ตาย ดีไม่ดีเรากลายเป็นเราที่หลับเอง นี่แน่เจออินซีอัดไปมาไม่ทันหรอกอยู่ข้างล่างไปงั้นแหละ เรียบร้อยเกือบ เกือบไม่รอด ไปลุยกันต่อ ส่วนใหญ่คนจีนนี้ที่ผมเล่นเจอช่วงหลังนี่ใช้อมตะกันเยอะฮะ ฆ่าเขาไม่ตายครับ กลายเป็นว่าเราโดนสวนตายเองซะงั้นแหละ ตุ่มตุ่มตุ่มจุ่มจะเอ๋นิวไลล่า ไลล่าก็ยังเป็นตัวละครยอดนิยมครับใช้งานได้ยาวๆครับไลล่าคู่เกตลิงนะครับ นี่แน่นี่แน่ผมก็อยากใช้อยู่ครับเซิร์ฟจีนแต่เบอร์ไม่มี ก็บริหารเท่าที่มีนะฮะนี่ไงครับโดนไปแล้วครับหนึ่งศูนย์เขานำนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่น้ำแข็งน้ำแข็งอัด อืมมาแลกกันตายสิตายสิตายสิไม่ตายนั่นไงผมเรียบร้อยหลับอีกละ โอ้ยชกก็ชกว่าวเอ้ยมานี่มาโดนไม่โดนไม่โดนชกไม่โดน อีเจ็บใจ ถ้าจะเล่นลูกซองนะถ้าเล่นเคียวนะผมว่าแนะนำให้ไปเล่นจิงโจ้ ดีกว่านะครับใช้ง่ายครับมีประโยชน์ด้วยถ้าชกโดนก็ได้เกาะด้วยครับ สร้างความ สร้างความได้เปรียบเยอะฮะ อันนี้ผมก็มาเล่นโชว์เฉยๆนะฮะ ถ้าหมดจากโชว์นี้คงไม่ได้ใช้เคียวสุเกะอีกนานนะฮะ ไม่ไม่ใช่เคียวสุเกะเลยมันต้องเป็นเคียวคุราสงิ ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะครับอืมเป็นไงครับสี่หนึ่งเลย สี่หนึ่งสี่หนึ่งเอ้ยห้าหนึ่งเอ้ย มามาลุยกันสักหน่อยจะพลิกเกมได้ไหมเนี่ยมา ไปลุยกันสักตั้งเอาดิห้าหนึ่งแล้วไงห้าหนึ่งแล้วไง มาไล่สิ มาดิ มาดิมาดิ นั่งรถอืมเรียบร้อยไอ้เหี้ยนี่นะสว่านแล้วไม่ทันหรอก ใครสั่งใครสอนให้เอาสว่านมาเล่นเนี่ยฮะ ยังไงสามห้าแล้วอัดต่ออัดต่อดูซิจะรอดไหม สามห้า สามห้าแล้วนี่เนี่ยนี่แน่ สี่ห้าเอามาดิ มาดิเผื่อพลิกเกมได้มาดินี่หลบ หลบหลบแบบดิจิตอลอัดไปอีกเทพอินทรีอัดอีก นี่แน่นี่โอ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนโอ้ยมันเก็บเลือดก่อนมันเก็บเลือดก่อน โดนเขาฆ่าอีกตัวหนึ่งก็แพ้เลยนะเนี่ยนี่แน่วางฉลามอัดเลยดูที่จะรอดไหมนาเดีย เอาดิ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 นาเดียมามานาเดียมา ดูสิจะรอดไหมนาเดียรอดเหรอรอดเหรอมาอัดต่ออัดต่อเรียบร้อยจะถึกถึงไหนเนี่ยนี่ ห้าห้าละมา แต้มเท่ากันละบอกว่ากันตัวสุดท้ายมา ใครจะชิงจังหวะได้มาอะชกชกลมชกลม ชกลม นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ย ได้เลือดละได้เลือดละนี่วางฉลามอัดเลย นี่เออเออเออเก็บเลือดมา นั่งรถนั่งรถนั่งรถ <laughs> สว่าน บอกไอ้สั่งไก่สอนเอาสว่านมาเล่นเนี่ย ไงล่ะลาดบอสไม่ทัน เฮ้ยหวุดหวิด ไปลุยกันต่อ เจอรถสว่านอีกละ ใช้คล่องหรือยังเนี่ยเอารถสว่านมาใช้เนี่ย มาลุยกัน นี่แม่สาวฉลาม ถ้าใครมีสไนปลุกนะฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นสไนปลุกสามดาวนะครับ เราก็มาใช้กับแม่สาวฉลามในโหมด พี วี พี หนึ่งหนึ่งนะครับ ผมรับประกันว่ามันค่อนข้างเกรียนนะฮะ ปล่อยฉลามให้ศัตรูสตันแล้วก็ยิงสไนเข้าไปเนี่ยโอกาสรอดยากครับ ดูสิครับขนาดผมสไนแค่ดาวเดียวนะครับก็ ดึงศักยภาพของแม่สาวฉลามค่อนข้างได้ดีนะฮะ แล้วก็จะใช้บาซูก้าก็ได้ครับอุยอุยเขาอมตะ เขาอมตะเห็นไหมครับตัว รอบๆตัวเขาจะเป็นสีม่วงนะฮะ นั่นแปลว่าช่วงนั้นเราก็จะยิงเขา ไม่ตาย ก็กลายเป็นว่าเราหลับเอง ไม่เข็ดไม่เข็ดอมตะแล้วไงอัดต่ออืมอืมยิงอัดยิงอัดอ่ะ เรียบร้อยสามศูนย์อีกละ เนี่ยมา ดูซิ จะถึกแค่ไหน จะรอดไหมนี่ตีตื้นมาแล้วสามหนึ่ง ตีตื้นแล้วสามหนึ่ง ตึ๊บเอะ เจ็บอีกอะ สี่หนึ่งเอ้ย จะเสร็จเขาทุกเกมหรือไงเนี่ยอะ โดนอีกอะ ห้าหนึ่งโอ้จะบ้าตายโดนอย่างนี้ประจำเลยเนี่ยนี้นี่ห้าสองแล้วมา จะพลิกเกมไหมเนี่ย ตึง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 อะไรมาทำไมนาเดีย นี่แน่นี่แน่สวานเหรอสวานเหรอสวานเหรอนี่ไม่ทันหรอก ช้าเนี่ยเป็นไงล่ะไงล่ะห้าเท่าละมา วัดกันตัวสุดท้าย บึ้มหนีสิอยู่ทำไม อืมรอจังหวะวางฉลามดักเลยมาดิมาดิมาดินาเดียนี่โดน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 เออ เอาปล่อยไปไหนแล้วเนี่ยอินซีปล่อยมั่วจริงๆผมเนี่ย ตึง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 ไปไหนไปไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย รออะไรเอ่ยฟาร์มเลือดอยู่เหรอจะเอ๋นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนสตันไป เลือดหายเยอะแล้วนั่น เกือบตายเลยแล้วนั่นน่ะ ไปไหนละไปไหนหนีอาต่อ ไม่โดน อยู่ไกลไป นี้มาชกชกเห็นไหมครับถ้าชกโดนมันก็จะติดสตันนะฮะ แล้วก็ลอยขึ้นฟ้าแต่อย่างว่าแหละมันโดนยากใช่ไหมว่าวอีกละ ใช้จิงโจ้ชกง่ายกว่าครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยอืมไปไหนเนี่ย หลบเก่งนะเนี่ย หลบเก่งนะหลบเก่งนะเราเนี่ย จ้าเอ๋หลบเหมือนกันอ่ะอ่ะมานาเดีย ยังไงยังไง จะมาเลยกระเด็นตกไปเลยเจอรถถังเวลสามผลักลงไปเป็นไง <laughs> เรียบร้อย พลิกเกมได้สองเกมติด มันจัด อย่าเป็นบ่อยนะเหนื่อย ไปลุยกันต่อ เอาให้สุดๆไปเลย ไม่ได้เล่นมาหลายวันนะฮะ ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับช่วงปลายเดือนงานยุ่งไปนิดนึงนะครับ มาก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ลุยไป จะเอ๋ว่าไงเอ่ยบาซูก้าหรือมานี่เจอสไนยิงเอา ยิงดักเอา ไป ตึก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  อยู่ไหนเอ่ยเก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อน ถึงเลือดอะอะไรเนี่ย อ่าเน็ตกลางอะ เน็ตกลางอะจกไม่ได้ก็จกไม่ได้อ้าจิงโจ้จิงโจ้มาตัดเลือดอุ้ยจกไม่ได้ เสียจังหวะหมดเลยเนี่ย เออกลายเป็นเสียเปรียบเขานี่แน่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 เออมา เจอน้ำแข็งดูอากาศหนาวไหมนะเออ กล่องทับโอ้ยเน็ตก็ ปิง ปิงอีกเน็ตปิงอีกโอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย อินซีไปกินหลับไปเซ นี่ไงเป็นไงหลับนี่ ได้เลือดมาหน่อยนึงได้เลือดมาหน่อยนึง โอเคอ่ะคีปมอนได้อ่ะมายังได้อยู่ อ้าวแม่สาวฉลาม skill เต็มละ สบายละรอบนี้ อะไรพี่ธรรมะพี่ธรรมะมาทำไมพี่ธรรมะมาทำไม นี่เปิดฉลามดัก รถนั่งปึ้มได้ buff อัดไปมาไม่ทันหรอกเนี่ย บอกแล้ววางฉลามเอาบัฟ นี่ยิงยิงเอาวางฉลามอีกรอบนึงเป็นไงดูที่จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหมเกือบตายนะพี่ทามะน่ะตายไปเลยอย่าเกือบ นี่นี่แน่นี่แน่มาอีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอนี่เปิดอันติหนีได้ กะจังหวะผิด ไม่ค่อยโดนใครเลยผมนี่ผมใช้เคียวนี่ไม่ค่อยโดนใครเลยเนี่ย หลับอีก จะบ้าตาย มามามาเจอกันหน่อยนี่เนี่ยนี่เนี่ยน้ำแข็งแช่เลยนี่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 เอ้ยโดนจิงโจ้ อะหลับ อีนี่เนี่ยไปไหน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 หลับมา ห้าสองแล้ว ไงล่ะไงล่ะ ตึงตึงตึงโอ้ย skill skill ไม่มี ตึมตึมอีอะเตาะนี่แน่เขาได้ไป เกตรถถังก็ไม่มี ulti ก็หมด ตุ่มอะ กลายเป็นห้าห้าโดนพลิกเกมซะเนาะโอละนอ เป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเปิด ulti ดักนี่ยิงเลยเป็นไงล่ะโดนฉลามเต็มๆคราวนี้ ไม่รอด ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ